ทีนี้เราก็จะนำงาขาวที่เราคั่วไว้กับ ถั่วลิสงนะจ๊ะ มาโขลกให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆจ๋าหรือว่าปั่นก็ได้นะคะ อือหือพอโขลกไปได้สักพักหนึ่งหอมมากค่ะหอมงากับถั่วลิสงนะคะเข้ากันมากๆเลย เดี๋ยวเราจะโขลกต่อนะจ๊ะให้ละเอียดกว่านี้นิดนึง นี้นะคะเราก็จะนำ พริกหอม อาขิง แล้วก็ กระเทียมนะคะ ที่เรา คั่วนะคะเดี๋ยวเราจะนำมาโขลก ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้นะคะ นี่จ้าเพื่อนๆผักของเรานะคะ วันนี้ก็ถ่ายคลิปในร้านนะคะเพื่อนๆจ้านี่คือผักที่เราลวกนะคะไว้แล้วนะคะแล้วก็นี่คือเครื่องที่เราตำ คือหัวหอมกระเทียม ขิง นะคะ นี่เลยนะคะเราก็ จะ เราก็จะนำมา ใส่หมดเลยนะคะนี่ค่ะ นี่นี่นี่อ่ะ พริกก็เผ็ดพอสมควรนะจ๊ะ นี่ใส่มาเลยอ่ะ ใส่ไปหมดเลย นี่ค่ะ แล้วก็งาของเราอยู่ไหนจ๊ะ ถึง นี่เครื่องปรุงที่เราใช้นะคะก็จะมีไม่เยอะนะเพราะว่าเครื่องนี้เราตำเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆจ้ะ ก็จะมีน้ำปลาร้านะคะใส่ลงไปเลย กะเอาอย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ น้ำปลา น้ำปลาก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าน้ำปลาร้าของเราก็จะนัวแล้ว หลังจากนั้นนะคะสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ อุ้ยผงชูรสอยู่ไหน นี่ค่ะผงนัวจ้ะพี่น้องจ้ะผงนัว ใส่เข้าไป นะคะอ่ะ ใส่หมดหมดค่ะหมดเพราะว่ามีไม่เยอะนะจ๊ะ อ่ะทีนี้ เหลืออะไรอีกมั่ง นี่ค่ะเพื่อนๆอันนี้คือ งาขาวกับถั่วลิสงนะคะเพื่อนๆงาขาวกับถั่วลิสง ที่เรา ตำแล้วก็โขลก ใส่เยอะก็จะหอมเยอะนะคะโอเค อย่าเพิ่งใส่หมดนะคะเหลือไว้โรยหน้าด้วย นี่จ้าเพื่อนๆจ้า อืมสีสันน่าทานจ้ะเพื่อนๆจ้ะ นี่ค่ะ ชงให้เข้ากันนะคะ โอ้ยพี่น้องจ้า เมนูนี้เป็นเมนูกำลังฮิตจ้ะในทุกแพลตฟอร์มนะคะ ซุปผักลาวนะคะ ซุปผักลาวนะคะเพื่อนๆจ๋ามันเป็นยำผักลาวนะซุปผักลาวค่ะเราจะใช้ผักอะไรก็ได้ที่เรามีที่เราชอบนะคะเพื่อนๆอ่ะ ชิมก่อน อุ้ยพี่น้องค่ะชิมก่อนนะคะ ชิมคำใหญ่ๆ อืม มันบ่เผ็ดไหมคะ มันขาดเผ็ด เราทำเยอะ เราก็คิดว่า เราทำเยอะ มันก็เลยขาด ขอใส่น้ำปลาร้าเพิ่มเข้าไปอีกนะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะมันจะได้นัว นี่ค่ะ อืมแซ่บมากค่ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้เราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆอืม อืม ขาดเผ็ดค่ะ ที่เหลืออร่อยมาก จะออก เค็มๆจะออก หอม งาที่คั่ว กับถั่วลิสง ก็จะออกเค็มนิดนึง จะออกกลิ่นเค็ม จะออกรสชาติเค็มนิดนึงแต่กลมกล่อมนะคะ โอเคค่ะ